สวัสดี เราเจสสิก้า ทริปนี้นะ เราจะมาเที่ยวออนใต้ ที่อำเภอสันกำแพงเชียงใหม่ มาถึงเราก็ตัดสินใจเช่ามอเตอร์ไซค์ หลังจากนั้นเราก็ขับรถไปเรื่อยๆ แต่ว่า มอเตอร์ไซค์มันดันเสียนะสิ แต่ก็ยังดีที่ยังเจอ ไอ้แสนหนุ่มเมืองออนใต้ น่ารักแถมใจดี อาสาขับรถพาเราเที่ยวด้วยแหละ ถึงแล้ววัดป่าตึง ไอ้แสนบอกว่าที่วัดป่าตึงอ่ะเป็นวัดคู่บ้านคู่เมืองที่เก่าแก่และใหญ่ที่สุด แต่เดิมอ่ะเคยเป็นวัดร้างด้วยนะ แล้วก็มีการบูรณะวัดใหม่โดยหลวงปู่ล่าตาทิพย์จนท่านก็ละสังขารไปเมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบหก จนถึงปัจจุบันผ่านมา ยี่สิบ ปีแล้ว ร่างกายของท่านก็ไม่เน่าเปื่อยเลย และนอกจากนี้นะ ก็ยังมีการขุดเจอพระบรมสารีริกธาตุ แล้วก็ยังเจอของมีค่ามากมายหลายอย่างเลย อย่างเช่น วัตถุโบราณ พระพุทธรูป เครื่องถ้วยชามสังคโลก ซึ่งปัจจุบันนะ ก็เก็บไว้ที่พิพิธภัณฑ์เครื่องถ้วยชามสันกำแพงนั่นเอง
ว่าแต่น้องเจสหิวหรือยังครับ
โอ้เดินนานเหมือนกันเนาะหิวมากเลยค่ะเฮ้ยมีร้านไหนแนะนำให้ไหมคะ
โอเค เดี๋ยวพี่จะพาไปกินร้านอร่อยอร่อยไปกัน
เฮ้ย ไปเลย
ถึงแล้วสวนมัน เบื่อละผลไม้ตระกูลเบอร์รี่ของฝรั่ง เรามาลองเบอร์รี่ของไทยกันบ้างดีกว่า ไอ้แสบเล่าว่าที่เนี่ยแต่เดิมอ่ะเป็นสวนลำไยของชาวบ้านแหละ แต่เมื่อห้าปีก่อนนะ เจ้าของสวนก็ได้เปลี่ยนจากสวนลำไยมาเป็นสวนหม่อน ซึ่งมีการปลูกหม่อนทั้งหมด สี่ไร่เลยนะ สามารถเที่ยวได้ตลอดทั้งปีเลย แถมยังสามารถเก็บผลมัลเบอรี่ได้อีกด้วย ซึ่งทางสวนนะเขาก็จะคิดแค่ขีดละ ยี่สิบ บาทเท่านั้น แถมไม่คิดค่าเข้าด้วยนะ ดีมากๆ ส่วนมื้อกลางวันของเรา เราก็จะกินที่นี่เลย เพราะว่าไอ้แสนแนะนำที่นี่มา ทางร้านของเขานะจะมีทั้งอาหารเมนูที่ใช้มันเบอรี่เป็นส่วนประกอบด้วยล่ะ มาถึงขนาดนี้ไม่ลองไม่รู้แล้ว ฟ้าใหม่แฮนด์ลูม ที่นี่นะ เป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่ทำมาแล้วต้องไม่พลาด เพราะเป็นสถานที่ที่เรามาเรียนรู้กระบวนการปั่นกรอทอย้อม แล้วเราก็จะได้ย้อมผ้าจากสีธรรมชาติด้วยตัวเองอีกด้วย เพราะถ้าไม่ได้สัมผัสการย้อมผ้าจากออนใต้นะ แสดงว่ามาไม่ถึงออนใต้นะจ๊ะ ซึ่งที่นี่จะใช้วัตถุดิบจากธรรมชาติในการย้อมผ้า ไม่ว่าจะเป็นไม้ฝางเอ่ย ไม้สักเอ่ย แก่นไม้ขนุนเอ่ย ลองมาทำดูนะ สนุกชัวชัวร์ นอกจากจะมีกิจกรรมแล้วนะ ที่นี่ก็ยังมีผ้าทอขายไว้เป็นที่ระลึกให้เอากลับบ้านอีกด้วย และที่สำคัญผ้าที่เราย้อมเราก็เอากลับบ้านได้เลย สำหรับทริปนี้ ไอ้แสนก็แนะนำที่พักที่อุ้ยซุ้มโฮมสเตย์ให้เราได้แหละ บอกเลยว่าที่เนี่ยบรรยากาศดีมากๆ ห้องพักก็น่าอยู่ คาเฟ่ก็โคตรชิลเลย แต่นอกจากจะมีที่พักที่นี่แล้วนะ ยังมีที่พักที่ใกล้ชุมชนออนใต้อีกมากมายเลย ไม่ว่าจะเป็นบ้านสวนหิมออนใต้ บ้านสวนตาสตี้โฮมสเตย์ บ้านปงหลอด แล้วก็ป่าตาลบ้านอุ่นสบาย ซึ่งที่นี่นะ เที่ยวแล้วบอกเลยไม่ผิดหวังแน่นอน ได้รับเสน่ห์ของออนใต้แบบเต็มๆเลยจ้า